ขนมมันมันเฮ็ดหัวปงหนิ่งอะเด้อืมเบิ่งกูสิลองชิมเบิ่งว่า ถามพี่เอาถามนะอะเนาะว่าจับไหนดูหน่อยสิดูอะไรวะขอดูจริง ๆเหอะว่าปงหนิ่งจริงเปล่าอะไปเบิ่งเนาะแต่มันก็บ่ได้นิ่มได้มันแข็งอะเด้
เขาซีเปอร์บัดนี้
มันมาเกาะอะเด้เขาสั่งเอามาแต่นอกไปพวกด่วนน้ำมันเปิ้จะโกดไปแล้วก็เอามาเด้พวกเขาสั่งเอามาเองนะ บักตัวหนึงไอ้จะเน่าเยอะแต่แก่นมัน
จบเลยเนาะ
เอ้า
ไม่ได้ห้ำเลย
อืม
โอ้ย
แล้วก็ป้าป้าตอนนี้คำไปเอาอันคนนั้นคนอันนี้เรียกเขาเอาคนเปอร์คนอิสลามนี่มันเป็นกินหมูเนาะแล้วโตไปจะกินใช่ไหมมาพวกอัน <coughs> มาม่าหมูอันนี้มันไปจะกินเจอมันว่ามันทิ่ม <laughs> มีจะเอ้ยนะว่ามันมีอันหันเขากินได้เนาะก็ดี
และคันอิสลามนะคันสมมุติว่าเขาคบกับเขาก็ซ้ำ
อืม
ซ้ำเป็นของเขาหมดเด้
อืม
คันเขาอยู่นอกก็ถือว่าตัดสกัดหดศาสนาพุ่นเนาะต้องไปเฮากับเขาเนาะ
อืม มันไปจะกินใช่ไหมว่ามันที่ว่าอ้าวเป็นปะวะอ้าวมันก็ว่าใครเนาะอัน อันนี้กินได้ปะอืมกินได้ปะอันกินได้ค่ะอันเครื่องปรุงแล้วก็กินได้แต่เส้น
อืม
มีแล้วกินเครื่องปรุงแล้วกินแต่เส้นมันอืมอิสลามนั่นมันนี่เขาคลิปเนาะอย่าเบิ่งพวกนั้นเขาคลิปมันเขาคลิปนะโฮมมันเด้
อืม
มันก็คลิปไอเสียพระจันทร์นะเนาะอ่าอันนี้ได้เข้าหลายคนนะว่าเขาว่าอ้าวมึงเขาเต้นน้ำโพงไว้เบิ่งอาจารย์องโพงนะว่าเขาคลิปเชี่ยวเขาคลิปได้ว่าเขาคลิปเป็นเชี่ยวพระจันทร์ละแล้วน้ำนะเขาหลอกเอาหมดอ่ะเด้อืมเขาคลิปเนาะเขาเอาหมดนะแต่อย่าเบิ่งหรอกมันนะ <laughs> อย่าเบิ่งวงโพน เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันเป็นเสี้ยวพระจันทร์อย่าเบิ่งนะก็บอกว่าคลิปมันเน่าเนาะนี่ค่ะกุ้งขอดูหน่อยดิแล้วมันว่าดูอะไรไปละอืมเร็วๆขอดูอะไรก็ได้วะถามมันกินดูอะไรวะ
อืม
มานี่ว่าเร็วๆเข้าว่ะ
อืม
สี่ห้าคนแล้วผู้หนังวันละเข้าว่ะก่อนเนาะถ้ามึงกล้าเข้าเบิ้งก็เบิ้งว่ะเบิ้งว่าอะไรมันนะนั่นค่ะมันว่าสรุปตีแล้วเนาะมันว่าสรุปเวลาว่าจะว่าเราไปซ้อมมันนี่แหละแล้วมันคลิปเชี่ยวพระจันทร์ได้คลิปคลิปน้องเขาเอ็นเอ็นเอ็นเชี่ยวพระจันทร์อะไรนั่งมันเนาะนั่งนะโฮมนะเขาหลอกเอาหมดเขาคลิปเอาหมดเนี่ยวะเอ็นนะ
ได้บัตถุแบบเนาะ
ก็ตัดออกเบิดบอ
จัดเอาหมด
มันผู้คนไล่ปาน
อืม
เหลือแต่หัวโคโลนะ
นั้นเลย ผู้คนไล่ปานนั้นแล้วมันทุกซอกทุกมุมก็ได้ผู้คนเลยเอาเวลาแล้วไปเอ็ดกันนะเซอร์
เสาร์อาทิตย์เลย
อืม
เสาร์อาทิตย์น่ะมันได้บนว่างวะ
เอาอันนี้คำแพงให้เอากลางอันกลางเต้นนั่นได้แบบแม่มุงมาได้
อืม
เอาผ้าม่านกับคือกลับนอนนะ
อืม
ที่นอนซ้ำในเสื้อซ้ำซานเนี่ยกับอารมณ์กับติดเงากันนอน
อืม
เนี่ยยังมาเคยนอน โอ้ยเอาจากเธอมากอย่างนั้นนะ
จนบ่อยากออกมาพู้นแหล้วบ่อยู่คอกแล้วก็
จะกลางเพิ่มเฮ็ดไอ้หน้ามานอนขี้กันขี้กันที่พามาหยัดเสื้อกันได้อมขาบซิมันมันออกมาครับ
อืม
มันไม่ได้บรรทมมันไล่คนมันก็กลืนกินเว้ย
โอ้
ว่าได้
เออบ่ได้มันก็ได้บนส่องว่างคือกันเนาะ
อืมคันอย่างนั้นในโรงงานถ้าเนี่ยมันเขาได้โพสโรงงานว่าโพสอยู่โรงงานเนี่ยเป็นสเมนต์กะเขาก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นเมมันเขาก็มันก็เขาอยู่ในโป่งเขาได้คือกันนะโรงงานเนาะเอาไปเจ้าหน้าที่ไปปุ๊บก็เอาแล้วแม่โผกับห้องน้ำแม่
อืม
อืม
เขาบ่ได้แต่งงานกันบอกกันอ่า
แต่งไหน
อืม
แต่ว่าจะครูไปครูมันบ่ให้บ่ให้ไปยุ่งกับผู้ชายคนใดเออ
เออหั้นแหละได้ยินแต่เขาว่าแบบฉะนั้นแหละเขาจึงจะแต่งงานให้กันนะ
เออ แต่ว่าเขาว่าเขาบ่แต่งเขาว่าเขาบ่เอา
อืมเขาจะได้หลาย
ให้เอาแต่ง ให้เอา ให้เอาแต่งกันมาได้กินแต่ผู้เดียวนั่นบ่
เออ
เออ
อืมอันนี้เขาบ่แต่งเขาจะกินไฟเขาไปกินน่ะบ่อืมเขาบ่ได้
อืม
ได้ไปกินพลังยิปโกเพิ่นก็ได้
เนาะ เออ
เจ้าก็เจ้าของนี่มันเนี่ยสเปคฝรั่งอยู่แล้ว
เอา
อืม
แล้วก็ไปล้างน้ำมาอีกเลยเพิ่นมาหาแต่เฮาเนาะ
อืม
เฮาเลยว่าเอ้าบ่เขาว่าบ่บ่เอามันเด้
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหน้ามึงนะจะอย่าปฏิเสธคนนะ
เอ๊ะฉันเนาะ เอาบ่ไม่เอาก็ไม่เอาเอาก็ดี
อ้าวมันยังอึดเนาะปฏิเสธแต่ว่าอยู่คุกมันไม่อึดให้เนาะ
อืม โอ้ย
เออมันไม่
อยู่หน้าคุกแล้ว
เออ
ได้อืดเลย
ไม่อึดผู้ชายเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
จะกินน้อยหรือยาวพอได้สั้นยาว
อืม
ดำหรือห้าวก็กินได้หมดเอ้ย
โอ้โห
อันนี้นี่
โอ้
อ้าว
อันยังเลยหิวอันยังเลยหิว
อีแล้วมันอายุ
เออ
นี่มันจะอันนี้
หิว เออ
ไม่ได้มาไหว้บัตรตัดเพื่อดงเตาเมยเด้เนาะ
เออ
ลายแบบนั้นน่ะเนาะ
อืม
อืม
อีแก้มมึงก็ได้อยู่ขุบเทินโย
อืมบ่
มึงเข้าแต่ก่อนเพิ่งจะได้อยู่บัดคณะเพิ่งจะได้อยู่
กูอยู่คออัดอยู่วังบอนเนี่ยก็ไม่เทินไปเลยก็ของปีนะ
น้าว่าจะกินนะอยู่เข้าขุบตะโกนโคราชขุบเทินโนเชียงมาเข้ามาทางลังกาอย่างโปเปโปเป
มันไม่เทินของปีเลยไม่เทินแต่ว่าอันหุกโล่งได้อันนะ
แต่ผมรู้ว่าของเฟกเนาะ
ได้
แล้วบัดเข้าใหญ่เอาแต่โคราชเลยบัดนี้นำถ้าเข้าบ่ได้จะกินนั่นเช็คมาเข้ามาทางโถแป๊บทางลังกะซีนะ
บอมันตามยุคมันนะเนาะยุคนั้นมันได้ยุคหลังๆมาก็มีได้แล้วตะกี้โทรศัพท์เปิดก็ยังได้เบิดอยู่มัน
อืม ได้ อันนี้ก็หนูแล้วก่อนนะเอาแผงก็ได้
โทรศัพท์กันน้อยๆโนเกียตะเก้าแล้วก็เซอร์
โอ้ย
พวกอย่างอนามัยพันดีๆก็ยัดเข้าได้เอา
เออ
เขามีแจกทุกอย่างอนามัยอะสะ
เข้าไป
เจ๊ก
อยู่คุกนะเดี๋ยวเขาต้องแจกเลย
มันชุกแล้วก็เจ๊ก
ยันเป็นโรคเป็นเปอร์เลย
มันชุกแล้วก็เจ๊กว่าโพสต์มันอันเอาเอาเธอเอาจากเธอเนี่ยเขาว่ามันหนึ่งจากเธอเอาอะไรไปเนาะเอาเอาไรเธอก็ก็เอาอะไรอันนี้เอามาโผล่ไปโผล่ได้เอาก็ดิอืม
เออ
อันเขาขาวเขาอะไรอันเนาะ
พอเขาแจกแน่นอนอยู่ฮันนะเนาะ
อืมแจกหนูกินได้หน่อยค่ะเป็นเส้น
บัดโซนผู้หญิงกับพอผู้หญิงนี่ได้ทำบุญกันเนาะหากันนะเนาะ
อืม อืมอันนี้มันออกมาจากโอ้ยผู้ใส่กับไปไฟไปหมันแล้ว
อืม
มันออกมานอนนะ
มันก็ถูกหาอยู่แต่ไม่จะไปห้ามันน้องที่การไปห้ามัน
เอาไปเดี๋ยวว่าหาแล้วเลยพอได้หางานนำเข้าเอ็ด
โอ้ยไอ้จอย่าน
กูเรียกว่ามึง กูเรียกว่ามึงเดี๋ยวมือละสามสิบจ้องเธอก็มีอยู่แล้วครับมือเอ้ย
อืม
เดี๋ยวเอาในตุ้ยเข้าไปดูด้วยเนาะเพราะกูขี้บานพอยังออกมา
เป็นบ้านได้จังเยอะได้ซ้ำคุยไม่ได้เหลือได้ได้ได้คุกนะได้
ชื่อว่า
แม่ครูละแสบตื่นเต้นดี
โอ้
ไม่ว่าจะอย่าไปกินห้องผู้คนกินแล้วลีลอดๆมาลำได้นะเลยกินอยู่นอกไปเพื่ออื่นก็ยังไม่กินเด้อ
เอาไปเหมือก่อนไอ้เขาจะเหมือบ้าน
เออ
จ้
ไป
มื้ออื่นจังโทรหาจังสิไป
า
มือ
ไอ้ต้อง
ดิ้นนำเด้อไอ้กำเด้อ
มือห้า
ขอบใจจ้า
มือห้าผู้ลุมนะกลางบ้านนี่เดเวมันเดบักซิพอร์ตนั่น
เน่แล้วเน่เราให้กับมาจากกรุงเทพเขาหลอกกระดอก
นั่นวะ ไอ้ตุ้ยนี่
อืม
ไปจะไปเอ็ดพมพี่พมผี
เรามาจาก
ไปบอกที่ก่อนก่อน
เรามาจากกรุงเทพแล้วรอเด้อ
อืม
ว่าเฮ้ยละมือเราไปเอ็มันยายจะเขาอยู่
อืมมัน
อืม
อุ้ยโหลดค่ะมึงลูมนี่กูปัญญาต้องบอกกูปัญญาเร็วเห็นเธอบอก
ง่ายใช่อยู่
มีเลี้ยวเฮ้ยมึงไปเจ้าเดี๋ยวกูจะวิ่งไปหามันอยู่
เออนี่แล้วมึงกินเซ่กันพูดโหลดกูเราไปตัดเอาแต่มรดก
โอ้ สีผมนะไว้แม่นจนพร ฮะ
ตัดไม่ได้ไปคิดว่ามาหามึงก็เสียใจ
อืม จะแม่นทราบเนาะ เป็นซิบเป็นซา
เหมือนเหมือนคุณมาริลาเลยเนาะ
เออเออ
เออเบิ่งข้างหลัง
คือคือ คือแม่มาลีลาอีหลีได
คือ
อืม
เสื้อผ้าหนาเพลาก็คือ
ตะกี้เราก็บ่ได้เฮ็ดอันนั้นกว่านี้เราเฮ็ดงามกว่านี้อยู่ใดตะกี้นะเราแล้วเราก็แต่งตัวงามได้อันนี้เราคือเฮ็ดแนวนี้กว่าแต่บ่อยากจื้อลาวเฮ็ดเฒ่าอันนี้
อืม
เห็ดค่ะ
หัวทำสิบ่เฒ่าแล้วได้ข้อยลงเต้า
เออ
ตัดพืชลงเต้า
คือลุงเต่าเลี้ยงงู
แล้วแต่เก่าเราไปบุญแล้วว่าเฮ็ดแต่งตัวนุ่งส่งขาบานนุ่งส่งหยังก็บ่ได้ว่าเฮอะหายนี่มันจะแต่งตัวอิหยังเรา
นะเราไปได้เขาสังคมแหละ
เราบ่ได้เข้าบ้านเราอยู่แต่นา
อืม เออหายกันนะก็ยังมีผู้โฮงยังข้าไปเด้อกูยังไปห้า
เออ ปานนั้นยังมีผู้ห่วงลาวเนาะ
อืม
ว่าแล้วเราเกิดวันจันทร์บ่จัก
อืมถ้าเกิดวันจันทร์
เจ้าน่ะวันคาร
เออ
บ่แม่นเราเกิดวันจันทร์บ่
มื้ออื่นเด้ มื้ออื่นก็สิไปเล่นนะสิไปทายแล้ว
อ้าโกย
อยู่ได้แล้วอยู่เลยวะ
มาให้ได้ซะก่อน
มา
อืม
หัวหน้าหัวหน้าก็หัวหัว
อืม อือๆอีๆบ่
กูนั่งนะก็เท้าเท้าจนอยากล่มแล้ว
เหรอ
เออผู้ผู้เป็นข่าวใดอันนี้ก็ย่างตัดกล้องก็ย่างไปเตะไปพับพับ
สิบห้านาทีมันจะกี่วิถึงจะเสร็จ
อืม อือๆอือ
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ไปอยู่ในคุกนะเบิ่งแน่แล้วเว้านะไปอยู่เรือนจำนะพี่น้อง
เนาะ จนบ่ได้ขาดซบขาดปากเนาะ
จนบ่ได้ขาดซบขาดปากเลือกเอาอยากได้ยี่เกิงพันโอ้โหโปโอ้โหหลีบโหสันหัวยาวก็เลือกเอาโลด
อืม
อืมหัวเสี้ยวพระจงพระจันทร์หัว
แม่นสิ มี
เออ
ปอกหัวลอก
เบิด
หัวปึก
แม่นสิได้อึดอยาก
อาดมันสิอึดตายอยากคือละตุย
อยากเอาละตุยไปติดไว้จักสามปีนี่เด
เนาะเจ้าต้องสร้างคดีได้ไหมยายเจ้าจงจะได้เข้านะได
้ ให้เพิ่นไปหากินนี่กกนี่โกอยู่แถวนั้นอะมันบ้านเพิ่ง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 ของคุณ
เออ ไอ้สมใจอยากกับความเคียว
มึงแน
ตำคุยนะจับมาผาดปากก็ได้เด้อ
่ เอ้ยกรรมนั่น
โอ้
ย่านบ่
อืม
ลาวน่ะมึงแน่เอื้อยใหญ่เฮาน่ะ
เยอะ
เออมีได้อึดตายเยอะ
หรือแต่อยากแล้วอยู่คูบนมาพี่เด้หอดหิว มาที่แตกลำหมู
อืม
อ่าก็มันหิวเนาะมันน่าแบบว่า
เราก็ที่สิบป่ายอยู่บ่ไอ้กำนี่นะ
โอ้ยมันจะพอร้อยแล้ว
ตุ้ยแล้วก็ยังมีกินนะเลยมันบอกว่าเฮอหมาเฮอหมาอยู่
เออ
อือก็ไปแล้วว่ะแล้วก็ยังว่า
เออ
เออ
เนาะ
พอโลมน่ะ อืม
รุดไอ้ชิงกะโหลพุ่นว้าวไม่ได้อึดตายอยากเสียวอาจกับยายตุ้ยไปผาบมาอยู่เรือนจำแต่ก่อนจะคลองตาม
เออ เราต้องสร้างคดีแล้วนะเจ๊ตุ๋ย
ใจว่านี่นอกก็เลิกกินบ่ได้หิวแต่อยากจะติดร้าเขากินอยู่ในคุก
อ่ะ
หือ
การสร้างคดีกับคดียังเฮ้ย
ขาข่มขืนเฮ้ย
บอเฮ้ยเอาผ้าปูยาวเขา
เอาภาคผู้เยาว์บ่เอ
อืมเอาผ้าปูยาว
อ ภาคผู้เยาว์เนาะเอาล่ะพี่น้อง พังวีรกรรมของเอื้อยก่ำเนาะ
เย่ กรรมมาเล่าสู่ฟัง
เออมาเล่าสู่ฟังมื้อนี้เรา
บ่ได้เห็นเล่าแต่เฮิงแล้วบ่จักเจ้าละบ่
เออบ่เห็นเลาแต่เหิงแล้วก็เลยเพิ่นมาแว่ห้น่อยหนึ่ง
โอ ยพ่อกันกับ
จักละบ่จักผู้ประจักอีกรรมนะฮู้จักละบ่
เออก็สวยก็หยังเด้อแนวคนเกิดวันจันทร์ก็ไปซี้แหละ
จ้า
อืม
พวกเนี้ยพ่อกันแต่แต่กินห้างกุ้งพุ่น
คนเรามีความมั่นใจตัวเองเห็นไหม
อืม
กับเอ้ยกำนะนอกนั้นก็บ่ได้พ่อกันเลย
อืม
แต่แต่บุญบ้านซ้อน อันซื้อกุ้งมาหนึ่งกินแล้วก็มากินกุ้งกันแต่แต่พูดแล้วก็จังได้มาพ่อกันนั่นเขาก็จะมาเห็นหน้าเอ้ยกำมื้อนี้แหละ
อืมอ่าจังมัน
อืม
จักเดือนละเอ้ยไอ้ตุ๋ย
โค สิบหกปีเลยนะ
เนาะ
โอ้
เจ้าไปเข้าบ่แม่ใหญ่
เขายัง
เข้า เออ หาผู้สบ่าวเฮ้ย
หืม
หาผู้บ่าวเฮ้ย
เอาประมาณเลยใส่
ฮ้วยบ่อนเอื้อยก่ำอยู่
บ่บ่
เนาะ
โอ้ยคือเขียวอึ่งเลยเด็กเขา
อิหยังอีกละเฮ้ยนี่นะเฮ้ย
สับนัวโซ่เลย
บอ
แล้ว อืมของเอื้อยเสียแล้ว อืม
ไม่ใช่สินะ
เอาล่ะพี่น้องบ่ว่าระยะห่าง พังวีรกรรมของเอื้อยก่ำใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ๊ย คำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
คือความสุขของเอ้ยกำจ้า
รับชมอย่างสร้างสรรค์นะจ๊ะ ไม่ต้องซีเรียสเด้อทุกคนเด้อ ทุจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ทุจ้า เฮ้ย ทุจ้า อืม